มายด์ ณภศศิ โดนชาวเน็ตแซะ ไม่สวยเท่าแอฟ ทักษอร เริ่มเปิดตัวมากขึ้นแล้วสำหรับนักแสดงสาว มายด์ ณภศศิ สุรวรรณ กับไฮโซหนุ่มทายาทตระกูลดัง สงกรานต์ เตชะณรงค์ ถึงไม่มีรูปคู่ แต่ทั้งการถ่ายรูปและไปเที่ยวต่างๆ ก็อยู่ในมุมที่เหมือนกันให้เห็นบ่อยๆ ล่าสุดมายด์ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่นกับลูกสิงโตที่เขาใหญ่ โดยเป็นมุมถ่ายเดียวกันกับที่สงกรานต์ได้ลงไว้ จนหลายคนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่มีใครสวยเท่าแอฟเลย คนนี้ยิ่งไม่สวยค่ะ พอมายเห็นก็ได้เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ดังกล่าว แทนการตอบโต้ด้วยการพิมพ์ข้อความใดๆกลับ ต่อมาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของชาวเน็ตคนนี้กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ